ผลการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนปรางค์กู่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร โรงเรียนปรางค์กู่ตั้งอยู่ที่เลขที่ สี่ร้อยสิบสี่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านพิมาย ตำบลพิมาย อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง ถึง สาม มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คน ผู้บริหารโรงเรียนว่าที่ร้อยตรีสุภชัย จันครา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมหมาย เวียงสิมา รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน นายอภิวัฒน์ วงศ์ภักดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางศิริลักษณ์ พงษ์สุระ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานนโยบายและแผนงบประมาณ นางสาวสิริพร พันเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานทั่วไป วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่มาตรฐานสากล ดำรงตนตามศาสตร์พระราชา พัฒนาผู้เรียนสู่นวัตกร เป้าประสงค์ หนึ่ง ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ทั้งด้านคุณธรรม วิชาการ ตามมาตรฐานสากล มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ความเป็นไทย อนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม สามารถดำรงตนอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนา ส่งเสริมให้มีมาตรฐานคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ สาม มุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนปรางค์กู่ สู่โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนมาตรฐานสากล และสถานศึกษาพอเพียง องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน โรงเรียนปรางค์กู่ มีอาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องเรียนคุณภาพ สนามกีฬา ห้องน้ำ ศูนย์อาหาร ห้องพยาบาล ห้องประชุม บ้านพักครู และบ้านพักนักเรียนอย่างเพียงพอ มีความสมบูรณ์และปลอดภัยต่อการใช้งาน อีกทั้งมีระบบสาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และอุปกรณ์การเรียนการสอน เพื่อให้บริการแก่นักเรียนและบุคลากรครูอย่างเพียงพอและเต็มศักยภาพ มีระบบรักษาความปลอดภัย ระบบกล้องวงจรปิดบริเวณรั้วโรงเรียน ประตูเข้าออกโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน องค์ประกอบที่สอง ด้านผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำด้านวิชาการ มีความสามารถในการบริหารโดยเน้นเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สามารถจัดการเรียนรู้ได้หลากหลาย เป็นครูมืออาชีพ และได้รับรางวัลความภาคภูมิใจ อาทิ หนึ่ง นายปราโมทย์ แหวนเงิน ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่น ในการเป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม ได้รับรางวัลพระราชทาน โครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ ยอดเยี่ยมระดับประเทศ สอง นางสาวจินตนา อสิพงษ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ลูกจ้างสถานศึกษายอดเยี่ยมในสถานศึกษาระดับชาติ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม นางมาลินี งามแสง นางสาวอุไร ครบสุวรรณ นางสุปราณี เพ็งธรรม นางกานดา สมรักษ์ นายไพศาล หวนคนึง นางสาวพัชรี แสนโสม นางสาววรินดา ปฏิสัง และนายพงษ์เทพ บุญแผ้ว ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด เหรียญทอง ระดับชาติ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์ประกอบที่สาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ และสพม โรงเรียนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เอื้อต่อความต้องการของนักเรียนและท้องถิ่น มีแผนการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้จัดการบริหารทรัพยากรบุคคล แผนพัฒนาบุคลากรที่ส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพ และได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนมีแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีการตรวจสอบและสนับสนุนการบริหารงบประมาณอย่างต่อเนื่อง จัดระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษา มีการส่งเสริมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และมีดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย โรงเรียนมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริมความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์เชิงรุกที่เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย และได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก องค์ประกอบที่ ห้า ด้านผู้เรียน โรงเรียนดำเนินโครงการส่งเสริมเตรียมความพร้อมการทดสอบระดับชาติ ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก อย่างต่อเนื่องทุกปี อีกทั้งได้ดำเนินโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียน การอ่านการเขียน การสื่อสารการคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดและแก้ปัญหา ตามหลักสูตรสถานศึกษา ตลอดจนการสร้างนวัตกรรมและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย รวมถึงมีสุขภาวะทางร่างกาย สุขภาพจิต และจิตสังคม ส่งผลให้มีอัตราการเข้าเรียนและการศึกษาต่อ จำนวนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี และรณรงค์หาแนวทางลดการออกกลางคันของนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ ทักษะในการทำงาน พัฒนาสู่การเป็นนวัตกร โดยมีรางวัลและผลงานของนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิชาการ ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา อาทิ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศระดับชาติ การพูดสร้างสรรค์ อิเล็กทริก ทอล์ก หัวข้อ เราจะมีพลังงานไฟฟ้าใช้อย่างยั่งยืนได้อย่างไร สอง รางวัลดีเด่นระดับประเทศ ในการประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวงปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม รางวัลชนะเลิศระดับประเทศสุดยอด อย.น้อย ผลการดำเนินงานโดดเด่น Best Practice ระดับประเทศ ด้านคลื่นลูกใหม่ ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ สี่ รางวัลพระราชทานโครงการคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ ยอดเยี่ยมระดับประเทศและรางวัลพระราชทานชนะเลิศระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนาปีที่ห้า